สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Growtopia นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา บอกแนวทางการเล่นแบบแรกๆนะครับ เราสมัครตัวมาเนี่ยเรามันก็มีแบบว่า เปล่าๆเลย นะครับไม่ได้มีโวไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับผู้เล่นแรกๆผมก็แนะนำให้ไป ขุดก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับโล่งโล่งๆเลย เอาอะไรเนี่ย โอเคมาแล้ว ก็เราก็ขุดไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม ขุดไปเรื่อยๆไปหาลาวาก่อนนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ เรียกว่าไงดีไม่ได้เติมหรืออะไรอย่างงี้นะ ไม่ได้เติมซื้อ World หรือ DL นะครับแต่ถ้าเกิด ใครแบบใจร้อนหน่อยหรือว่าแบบ เอาแบบง่ายๆเลยอะ แบบก็คือเติมซื้อนะครับ ทุกคนเติมซื้อ DL ได้เลยหรือว่า World Lock นั่นเอง นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คือ มันคงไม่มีหรอกคนที่แบบจะเติมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยใช่ไหม มันก็ พักๆบ้างนะครับ แล้วก็เอา World นั้นเนี่ยพวก DL พวก World นั้นเนี่ยมา ต่อยอด นะครับก็หมายความว่า ไปซื้อพวกของฟาร์มนะครับหรือว่า อุปกรณ์ช่วยฟาร์มนั่นเอง นะครับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ คือ ถ้ามี DL หรือ World เนี่ยในเกมนี้เนี่ยคุณ คือจะทำอะไรก็ได้ นะครับคืออยากจะทำแบบ คืออยากจะฟาร์มแบบไหนทำอะไรที่แบบเก็บ World ได้ World อะไรเงี้ย คือ มันก็เป็นสิ่งที่ง่ายเลย นะครับซึ่งเรามีอารมณ์เหมือนเรามีตังค์อะแล้วมีลงทุนอะไรอย่างงี้นะครับอยู่ที่เราเลยนะครับว่า เราจะเลือกไปทำอะไรนะครับแล้วเราชอบเราจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ของแต่งตัวอะไรอย่างงี้ก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชม ก็อารมณ์เหมือนคลิปอ้าวเฮ้ย <laughs> มึงมาตั้งเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ชีวิต กูออกก็ได้วะ <laughs> เอามันคือว่าก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำไปเนาะไอ้ลาวาเนี่ยที่ผมขุดลาวาแล้วก็ เอาไปซื้อจนได้ อุปกรณ์ช่วยฟาร์มก่อนอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ฟาร์ม ของฟาร์มอะไรมาเยอะใครก็ไม่รู้เนี่ย ตั้งไว้ก่อนเลย <laughs> มาได้ยังไงก็ไม่รู้สมมุติเรามีเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่ 5 DL นะครับก็ ถามว่าจะสามารถเอาไปต่อยอด ยังไงดีนะครับก็ เอาไปทำอะไรดีเอาไปซื้อของฟาร์มนั่นเองทุกคน ของฟาร์มที่มันแบบ ง่ายๆนิดนึงนะครับแบบตีแบบง่ายๆแบบ ตีไวอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบพวกเลสกิจหรืออะไรงี้ก็ได้นะครับ ก็ให้ผมแนะนำนะครับก็ น่าจะ perfect สุดแล้วนะครับซึ่งมัน คือมันได้เยอะ นั่นเองนะครับมันไม่เหมือนพวก ของฟาร์มอย่างอื่นนะครับราคามัน ก็รู้อยู่นะครับยุคนี้ก็คือเราก็ฟาร์ม จนแบบ เราได้มาเท่านี้นะครับ เราก็อดทนฟาร์มไปอีกนะครับ ก็หมายความว่าเราได้ World ได้ DL มาเยอะแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปซื้อพวกของฟาร์มที่มีราคาที่แบบ สูงกว่านี้ได้ หรืออะไรงี้นะครับ หรือว่าแบบอุปกรณ์ช่วยฟาร์มให้ฟาร์มเร็ว ได้ของฟาร์มเยอะๆอะไรประมาณนี้ นะครับ ซึ่ง ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ พวกของฟาร์ม อุปกรณ์ช่วยฟาร์มอะไรอย่างงี้นะทุกคน หลังจากนั้นนะครับผมแนะนำว่าให้ไปซื้อพวกอะไรดี ถ้าเป็นงบช่วงแรกๆก็อาจจะต้องซื้อพวกนั่นนะครับ เป็นพวก ไกอาอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน ก็คือมันสามารถ สะดวกนะครับ สมมติเราฟาร์ม seed หรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถ เอาดูด seed ได้ นะครับ มันก็มีหลายแบบหลายชนิดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ จนเราได้ของฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆ จนเราแบบ รวยหรืออะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็สามารถลงทุนไปซื้อพวก Max Pants ได้เลย หรืออะไรอย่างงี้นะครับ มันเป็นอุปกรณ์ช่วยฟาร์ม นะครับ ให้ฟาร์มง่ายขึ้นแล้วก็ได้ไวขึ้น ทำนองนั้นนะครับ ได้เยอะขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ คือตามใจเราเลยนะครับ เราจะไป ลงทุนไปซื้อ ของอะไรมาฟาร์มดี หรือว่าเราจะไปทำอย่างอื่นนะครับ ที่มัน ได้กำไรได้วัวดีๆนั่นเอง ได้วัวเยอะๆนั่นเอง นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่ได้จะเติมซื้อ World หรือ DL เนี่ย เราก็ต้องขยันนิดนึงนะครับ ขยันฟาร์มแล้วก็ขยันเก็บ นั่นเองนะครับ พอเราได้ World ได้ DL มาเยอะๆ เราก็สามารถ คือไปทำอย่างอื่นได้อะทุกคน อารมณ์เหมือนแบบ สมมติเป็นตังอะไรเงี้ย ทำนองนั้นนะครับ พวก DL หรือ World Lock เนี่ย เราจะไปซื้อเราอยากแต่งตัวแพงๆอะไรอย่างงี้ เราก็ สามารถจัดได้เลย อะไรทำนองนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เพชรใช่ไหมทุกคน เราฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ย เพชรก็คือ เราก็เก็บไว้เยอะๆเลยนะครับ รอที่แบบว่าเนี่ยมีกิจกรรมนะครับ ซื้อของในกิจกรรมดีกว่านะครับ พวกเพชรอะไรพวกเนี้ย นะก็แนะนำให้ จะว่าไง เก็บไว้เยอะๆนะครับ อะไรที่มันไม่จำเป็นน่ะ พวกของแต่งตัวหรืออะไร เราอย่าเพิ่งไปอะไรมากนะครับ เราเอาแค่ อุปกรณ์ช่วยฟาร์มไปก่อน เนาะ นอกจากว่าคุณแบบว่า รีบจริงๆ หรือว่าแบบ คือไม่ได้ว่างมานั่งฟาร์มอะไรเงี้ย ผมก็ แนะนำให้ไปซื้อไปเติมเลย นะครับ แล้วเราก็ค่อยมาจัดการเอาเองนะครับ ว่าเราอยากทำอะไรต่อ อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ที่ผมแนะนำเนี่ย เรามี DL แค่เนี้ย เราก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคน ฟาร์มไปเรื่อยๆ นะครับ จนเราได้ DL มา เราก็สามารถไป ทำอย่างอื่นนะครับ ที่เร็วกว่าฟาร์มนะครับ แล้วเราจะได้ World ได้ DL อะไรอย่างงี้เนาะ สำหรับผมที่ผมแนะนำนะครับช่วงแรกๆนะครับ ก็คุณก็ฟาร์มเพชรไปก่อนก็ได้นะครับ ไปพวกโลก by BFG นะครับ แล้วก็ฟาร์มหาซื้อของฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ฟาร์มอยู่นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แนวทางการเล่นมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนมากนะครับ นอกจากว่าเราเนี่ยต้องไปศึกษาไว้เยอะๆนะครับ หาเพื่อนเล่นเยอะๆอะไรอย่างนี้นะ แบบว่าแบ่งปันความรู้กันทำนองนั้นนะครับ โอเคครับผมนะ มันก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางการเล่น Growtopia นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงแรกๆ ก็แค่ว่าฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวที่ผมเคยบอกไว้เนี่ย 1,000 sub นะครับ เราจะมาแจก DL กันทุกคนนะครับ ก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครอยากจะแนะนำอะไรหรือว่าพูดอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ